สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ สาระที่เด็กๆควรเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การดูแลรักษาของเล่นและของใช้ของเรานั่นเองค่ะ ครูโอมีแค่สามข้อให้เด็กๆจำนะคะหนึ่งเลยก็คือ การใช้และเล่นอย่างทนุถนอมนะคะ ข้อที่สองหลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้ว หรือใช้ของใช้ของเราเสร็จแล้ว เราควรเก็บให้เป็นที่นะคะ เก็บของทุกครั้งเมื่อใช้และเล่นเสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายเลยข้อที่สามนะคะ ก็คือการหมั่นทำความสะอาด ทั้งของเล่นและของใช้ของเรานะคะ ถามว่าเขาเป็นของเล่นแล้วเราจะทำความสะอาดเขาได้อย่างไรล่ะ อ่ามันสามารถล้างได้นะคะเด็กๆในอ่าส่วนของตุ๊กตาผ้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็นำเขาไปซักได้ หรือในส่วนที่เป็นบล็อกที่เป็นพลาสติก เราก็สามารถเอาเขาไปแช่น้ำยาฆ่าเชื้อโรค หรือใช้ซันไลต์ล้างขัดถูพี่เขาได้เหมือนกันค่ะ และในส่วนของของใช้นะคะ ของใช้ของเด็กๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันหลักๆเลย ก็จะมีจำพวกดินสอยางลบ ไม้บรรทัดนะคะ กบเหลาดินสอ หรือแปรงอ่าแก้วน้ำของเด็กๆนะคะ ที่เป็นของใช้ประจำตัวเนาะอ่าของเหล่านี้ก็สามารถทำความสะอาดได้เช่นกันนะคะ เด็กๆ ทุกๆสัปดาห์นะคะ เมื่อถึงวันหยุดของเราแล้วนะคะเสาร์อาทิตย์เราก็สามารถนำดินสอนำสิ่งของเครื่องใช้ที่เด็กๆใช้ในชีวิตประจำวันออกมาตากแดด หรือก่อนที่เราจะตากแดด เราก็สามารถนำไปแช่น้ำยาฆ่าเชื้อโรคก่อนก็ได้ แล้วเราค่อยเอาพี่เขาไปตากแดดไว้ เป็นการฆ่าเชื้อไปได้อีกค่ะ มีแค่สามข้อนี้เด็กๆจำให้ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันที่ใบงานค่ะ กลับมาเจอกันที่ใบงานนะคะ เด็กๆ ก่อนทำใบงานทุกๆ ครั้งเลยเด็กๆต้องเขียนชื่อนามสกุลนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของให้เรียบร้อยนะ แล้วก็เขียนชั้นอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อ่า เด็กๆเป็นพี่อนุบาล สามแล้วนะคะ แล้วเราไปดูที่คำชี้แจงกันเลย อ่า โอ้ยไม่อ่านก็รู้ เด็กๆบางคนดูออกแล้วนะคะ เขามี รอยปะให้ เขามีรูปภาพให้แบบนี้แสดงว่าเขาให้เด็กๆ ถูกต้องค่ะ เขาให้เด็กๆเขียนตามรอยประ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนั่นเองอ่ะ อันนี้เป็นรูปภาพที่เขา กำลัง อ๋อ เขาเก็บของเล่นนั่นเอง อ่า เด็กๆระบายแยกสีให้สวยงามนะคะ คน หน้าคน สี มีสีเดียวนะคะ เด็กๆ ผมสีผมของคนนี่ อนุญาตให้เป็นสีดำหรือน้ำตาลก็ได้นะคะ เสื้อผ้าสีอะไรก็ได้แล้วแต่เด็กๆเลย ในส่วนของของเล่นนะคะ ที่เป็นสัตว์เป็นของเล่น หน้าของเขาจะเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆเลย มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวว่า หน้าคนต้องเป็นสีครีมเท่านั้นนะคะ เด็กๆทำรายงานเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาอวดครูกับเพื่อนๆในกลุ่มด้วยนะคะ แล้วครูกับเพื่อนๆจะรอชมผลงานของเด็กๆทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย